แค่นี้เราก็จะสามารถ ได้ Link Offer สำหรับการนะครับกดคลิกซื้อนะครับ ให้ลูกค้าคลิกซื้อได้ 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับ หลังจากนี้ สำหรับวิธีสร้างลิงก์ Product Offer นะครับ เวลาจะเอาลิงก์สินค้าเราไปแปะนะครับ ก็เข้าไปที่ Nu Skin Stela นะครับนี่ สุดเราไปที่ Offer ก็คือจะเป็นการสร้างลิงก์นะครับ มันจะสร้างได้ทั้งแบบกลุ่มแบบเดี่ยวนะครับอ่ะให้เรากดคำว่า build an offer เลยนะครับ นี่ตรงปุ่มบวกเลยนะครับ ก็คือ สร้างนะครับ Product ว่าจะเป็น personal offer หรือ group offer นะครับ แนะนำให้เป็น group offer นะครับ เพราะว่า คนจะได้คลิกซื้อได้แบบไม่จำกัดนะครับ แต่ถ้าเป็น personal offer ก็คือกดคลิกซื้อครั้งเดียวแล้วก็ลิงก์นี้ก็จะหมดอายุเลยนะครับ แต่ถ้า group offer เนี่ยมันจะสามารถเอาลิงก์เนี้ยไปแปะได้ใน YouTube ในลิงก์ไหนก็ได้ในคอมเมนต์ไหนก็ได้นะครับ ให้คนได้คลิกซื้อตลอดเวลาได้เลยนะ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ว่าเป็น retail price หรือว่า member price นะครับ จะเป็นราคาขายหรือราคา member นั่นเองนะครับ สมมติผมเป็นราคาขายแล้วกัน สมมติสินค้าเป็นอะไรดี AP 24อ่ะ ยกตัวอย่าง นะครับ จะทำตลาดประเทศไหนอ่ะ อันนี้เราเลือกประเทศได้ สมมติเราจะส่งให้คนที่อยู่ต่างประเทศ หรือมีลูกค้ามีเพื่อนอยู่ต่างประเทศ เราก็เลือก offer ไปที่ประเทศอื่นๆนะครับ ที่เราอยากจะส่งไปนะครับ นี่ได้เลยนะ เห็นไหม นะครับ อ่ะ ถ้าทำตลาดไทยก็เลือกไทยนะครับ เลือกภาษาได้นะครับ ถ้าประเทศอื่นก็เลือกภาษาได้เหมือนกัน นะครับ โอเค สามารถเลือกวันหมดอายุได้ว่าจะให้ offer เนี่ยหมดอายุปีไหนวันไหนนะครับ เนาะ ยาวๆไปเลยก็ได้นะครับ ถึงสิ้นปีแล้วกันสมมติ ผมก็ next ไปเลยนะครับ แล้วก็ add product ไปเมื่อกี้ผมเลือกเป็น AP24 เจอแล้วนะครับนี่ พอเจอ product แล้วนะครับ เราก็ next ไปได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าจะใส่ส่วนลดให้เขากี่บาทกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วแต่เรานะครับ อันนี้ผมไม่ลดนะครับ แล้วนี่ก็เป็นข้อความต้อนรับนะครับ ว่าเราจะให้เป็นข้อความต้อนรับเป็น อะไรยังไงนะครับ นะ สามารถไปปรับทีหลังได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เนาะแล้วเราก็ done ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะได้ลิงก์นะครับ สำหรับเอาไปแปะ นะครับ นี่แล้วก็ copy link ได้เลยนะครับ หรือจะแชร์ offer ไปให้ นะครับ ลูกค้าหรือจะแชร์เก็บไว้เป็นโน้ตก็ได้นะครับ จะได้ นี่เลย แต่สมมุติว่าถ้าเรา done เสร็จแล้วเราอยากจะ copy นะครับลิงก์นี้อีกนะครับ เราก็ เหมือนเดิมเข้าแอปมาเข้าที่ offer นะครับ แล้วก็อันที่เราสร้างไว้ตะกี้มันก็จะอยู่ตรงนี้เห็นไหม นี่ คลิกดูปุ๊บนะครับ เราก็กลับเข้าไปแชร์เหมือนตะกี้ได้เลย แค่นี้เราก็จะสามารถ ได้ลิงก์ offer สำหรับการนะครับกดคลิกซื้อนะครับ ให้ลูกค้าคลิกซื้อได้ 24 ชั่วโมงได้เลยนะครับ หลังจากนี้ นะ มี รายละเอียดต่างๆนะครับ ในนี้ตามนี้เลยที่เราเซตไว้เลยนะครับ